สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกพจน์ ก่อวุฒิกุลรังษีนะครับ เป็นศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกส์นะครับ ความภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นอาจารย์ของทางที่ภาควิชาออร์โธปิดิกส์นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่สมัยที่เป็น Resident ก็ได้รับแรงบันดาลใจที่ดีนะครับจากอาจารย์ในภาควิชาสอนแบบอย่างการใช้ชีวิตการเป็นแพทย์ที่ดี มีความรู้สึกว่าตัวเองอยากเป็นอาจารย์ อยากถ่ายทอดความรู้สึกนี้ต่อไปให้รุ่นน้องๆที่มาเรียนกับเรานะครับได้รับสิ่งดีๆที่อาจารย์ส่งต่อมาให้เรา เราอยากส่งต่อไปให้น้องๆต่อไป การสอนนักศึกษาแพทย์นะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่จะเป็นแพทย์ในอนาคต รู้สึกภูมิใจที่ได้สอนเขาให้เขามีความรู้พื้นฐานนะครับในทางออร์โธปิดิกเรามีความสนใจเขานะใส่ใจทั้งในและก็นอกห้องเรียน เรามีความเป็นครู อยากให้เขาเป็นหมอที่ดี เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขาอยากกลับมาเรียนกับเราได้เช่นกันครับการได้ train กับแพทย์ประจำบ้านนะครับให้มีความรู้ความสามารถทางออร์โธปิดิกที่ถูกต้องนะครับแล้วก็รวมถึงการใช้ชีวิต ส่วนใหญ่เราจะทำเป็นตัวอย่างครับเราอาจจะไม่ได้สอนกันโดยตรง ไม่ได้พูดเป็นคำพูด แต่เราทำให้เขาเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลคนไข้นะตั้งแต่คนไข้มาหาเรานะครับจนถึงคนไข้ที่ได้รับการผ่าตัดจนคนไข้กลับบ้านไปแล้วมาติดตามการรักษาครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นความภูมิใจของการเป็นอาจารย์ที่ศิริราชเนี่ยครับ